ซุมเจ้าเอาใจช่วยให้ค่อยได้คลิปหน่อยเด้อให้ค่อยชนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เทลกลับกลับกลับเทลยูเลนกลับบ้านโอ้ยมันรอเลยมันรอแล้วมันรอแล้วเพื่อนกลับกลับไม่ไม่ อ้าวโอ้ my god โอ้ไม่ไม่มันแค่ กันไว้กันไว้โอ้โหตัวเดียวตัวเดียวอ้า อ้า คลิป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  คลิปคลิป ว้า ว้าเจ้าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าเจ้า
เพจพ่อมดเคเวอร์เปย์เพจนี้เพิ่นเติมตรงผ่านเว็บ Garena โดยใช้บัตร Garena ปลอดภัย หายห่วงแน่นอน เปย์ให้คุ้ม เปย์แบบไม่ปึกต้องเคเวอร์เปย์
วันนี้ขอเสนอตอนเล่นลิงม่วงฝั่งนั้นไม่ล่วงได้ไงนะ ให้ได้คลิป ขอร้องให้อย่าให้ค่อยพูดแล้วเก็บไว้พูดตาหน้าอีกเด้อสิบเทคจัดไป นี่คือลิงสีม่วง มันไม่ได้นั่น สกินสีม่วงฝั่งนั้นง่วงแน่นอน
ใช่ครับผมคือสกินม่วงหลอยครับให้ตัวในกีบม่วงซุมเจ้าเยี่ยวม่วงควรได้ซื้อเด้อควรซื้อไว้
ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนไปมากแต่คือสีมันงามแล้วนะเอาไอ้ค่อยดักค่อยดักพี่ค่อยดักหายตัวแบบที่เผลอ ที่เผลอวู้ ปล่อยมันลอยนวลเว้ย สาววีล่าสาววีล่า เจ้าจมจมวู้กลับดีกว่ากลับกลับเด้อไอ้เด้อ มันเหลืออะไรแล้วโอ้ยขานั่นไอ้เจ้าก็ โอ้แม่มึงเอ้ยน่าจะกลับพี่ปอบ ไอ้ตานี้ทรง ทรงพูดมากได้อยู่ด้วยนี่ทรงทรงแสดงเป็นงานอยู่เพราะคนที่แจกคนแรกคือค่อยวาเลนไทน์ไม่ได้ดอกไปมาเอากับค่อย ค่อยลงมาแล้วไอ้ค่อยลงมาแล้ว ค่อยไม่มีหายตัว เจ้าดับแนวแล้วบอกเจ้าค่อยบอกมี skill เมื่อกี้นั่น เอ๊ะว่าจะมาเป็นว่าเขาต้องได้ได้ไปถ่าย skin ก่อนเด้อแบบนั้นน่ะแล้วค่อยไปถ่าย skin แบบบักฟ้าบักแดงก็ได้เด้จริงๆแล้ว skin แบบขี้เกียจก็ได้เด้ เป็นหญ้าก็ได้เอาเฮ้ยพ่อใหญ่หลอดเจ้ามีจำไหม ก็จำใส่หัวมันเลยเพื่อน เออ เอ๊ะมันแข็งมันแข็งมันแข็ง ปาดเจ้าบอก เฮ้ยเจ้า แม่มึงไงโอ้คนแลนก่อนประการเพื่อนมาโอ้ยกูว่าแล้วเออ วันไหนมี skin เนี่ยค่อยอย่างเหนื่อยเลย โอ้หัวใจแล้วเจ้าถอยมา ยิง ยิง
Has been defeated.
โอ้เทลกลับเลยบอก ล่อครับเรียกล่อ ล่อฟรีครับผมใครคิดจะมาหน่อยบอกว่าเฮ้ยโอ้ยป้อมป้อมเขาไม่ได้จ้าป้อมเกมตีป้อมนะครับไม่ใช่เกมสะสมป้อมเป็นคอลเลกชันนะจนเจ้าเอาใจช่วยให้ค่อยได้คลิปหน่อยเด้อให้ค่อยชนะพี่ช้างพี่ช้างจะหน่อยไป มันตันแล้ว เรียกว่าชุดเดียวครับ ชุดเดียวได้เรียกว่า กลับบ้านไปนอนเนาะ เฮ้ยอย่าให้ค่อยโมโหเลยค่อยใช้เงินแก้ปัญหาเลยสู เออค่อยให้ เดี๋ยวมันรู้มันรู้ รู้ รู้แก้วบ่เรื่องไง
Team has destroyed a tower.
ชมเจ้าเจ้าคือความภาคภูมิใจของค่อยบ่นี่หรือไง ทำเป็นแอบทำเป็นแอบทำเป็นแอบมาโซนบอกครับอย่ามาโซนคิงครับผม โอ้ยคิวเลน เขาเรียก แหลม เขาเรียกแหลมเจริญครับมันต้องเจออย่างนี้ ดูมัน มึงแฮกแบบปะนี่ แม่งเอ้ยโอ้มันแหลกอะเดจริงเมื่อกี้ค่อยจะหนีก็ค่อยหนีได้กูแหลกเฉยเลยอย่าให้เน็ตค่อยดีอย่าให้เน็ตค่อยดี เออ จะลำดอกลำดอกออกผลบอกหรือไง ลืมปิดทุกคนนะเพื่อน เฮ้ยรีบจบเว้ยได้คลิปเว้ย เจ้าเอาใจช่วยค่อยได้คลิปหน่อยเด้อเพื่อชนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
An ally has been defeated.
ลิงม่วงจะห่วงใยเธอ แป้งสนามหญ้าสวัสดีครับ เออโอ้พ่อใหญ่หลอดแม่งปากดีเลย มันแยก มันแยกนี้ก็เสร็จเสร็จดีครับ เออไป ยาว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 คิวเลนหลังระวัง
Defeated. An enemy has been defeated.
คิวเลนแม่งเหมือนเติมมาเต็มเหมือนเติมมาเต็มเหมือนเติมมาเต็มอ่ะ เออช่วยคนหน่อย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 ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไอ้ฟอร์เรนนี่เจ้ารอดตลอดเลยเด้อเพื่อนตายนี่เจ้ารอดผู้เดียวตลอดเลยเด้อนี่ไม่โดนเพื่อนด่าเลยบอกหรือไง โอ้โหอันติโอ้โห เพื่อนไม่ตาม มาเล่นกลาง ว่ามันจะเอาค่อย สม โอ้ยพ่อใหญ่โอ้โห ไอ้
You have been defeated.
โอ้ยสมเจ้า มามามา โอ้ยจะตาย
Executed.
โอ้ย ไอ้ป้ามึงโอ้ยจะตายแล้วเออกันให้เพื่อนให้เทลดักหน้าเลย
An ally has been defeated.
เท ลเทลเพื่อนกันเทล ไม่เจ๋ง
Shut down.
เฮ้ยกลับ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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เทลกลับกลับกลับเทลยูเลนกลับบ้าน โอ้ยชิ
An ally has been defeated.
บหาย
Your tower has been destroyed.
โอ้ยมันรอเลยมันรอแล้วมันรอแล้วเพื่อนกลับกลับไม่ไม่ โอ้ my god โอ้ไม่ไม่
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
An ally has been defeated.
โอ้โอ้ โอ้ยเจ้ากันไว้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 โอ้โหตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพ่ออ้า อ้า
You have defeated an enemy.
ไปเร็วเร็ว คลิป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  คลิปคลิป ว้า
Down.
ว้าสู้พี่หลอดพี่หลอดพี่หาน่าจะตายแล้วพี่หลอดเจ้า คลิปก่อนเด้อ โอ้ยตายโอ้ยเอาเร็วเจ้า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 เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าเจ้าเร็ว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 อ้าอ้าเจ้า เออ เออโอ้พระเจ้า มันโซนดาร์กกันแล้วหนา พี่บอกคิวเลนเจ้าระวังเด้อถูกล้วงเด้อเพื่อนเออแคลรี่เจ้ามานี่ มันมา
You have defeated an enemy.
โอ้ โหมันให้บักนั้นหลอยเว้ย ขอร้องหล่ะก็จะได้ดาร์กจักตัวนี่พูดจนคอหอยถลอก เออแค่นี้มันยากบอกก็ถามหน่อย
An ally has been defeated.
ค่อยเต็มเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว
An enemy has been defeated.
เต็มที่แล้วเพื่อนโอ้โห
Enemy double kill.
เออ เขาก็บอกเอา
Double kill.
เฮ้ยเหลือเฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ เฮ้ยมันดักมันดักมันดักเฮล
An ally has been defeated.
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยกูว่า เออโอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวเพื่อน
Ultimate.
โอ้ โอ้ว้าวโอ้ my god เพื่อนเอ้ยไปแถวหน้าเข้าไป
Kill.
แถวหน้าเข้าไปขอร้อง เออจบจบแม่มันจ้าจบแม่มันจ้าเพื่อนเออ โอ้ย จบเลยตีป้อมตีที่ป้อม ตีไปที่ป้อมตี ฮัลโหลตีป้อม โอ้แม่มึง เฮ้ย ไฟไฟ ผมใจในตัวสุมเจ้าหลายนะ ขอบคุณสุมเจ้ามากเลยนะขอบคุณทุกคนขอบคุณแถวเค้กซี่ และช้างและมาหลอดขอบคุณโซมากเด้อ ไดมอนด์ตึงอย่างกับคอน พี่หลีนี่กดสามโอ้เกมนี้โคตรเหนื่อยทำจริงเหอะ